สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ DLC ปืน นะครับของสายฟรี ถ้าอยากจะซื้อสักอันหนึ่งเนี่ยควรซื้อตัวไหนใช่ไหมครับ ผมจะเริ่มจากการจัด loadout ของสายฟรีในเกมนี้นะครับ สายฟรีในเกมนี้เนี่ยจะมีปืนที่น่าสนใจก็คือตัวที่เป็นRange Master นะครับตัวนี้นะครับนัดเดียวนะครับยิง 7-9 เนาะอันดับ2เนี่ยเป็น 7 มม นะครับแมกนัมตัวนี้นะครับก็คือยิง 4-9 แล้วก็อันดับ3เนี่ยเป็น Ranger 243 นะครับยิง 2-6 ครับ ต่อมาเป็นลูกซองแค่ทัวร์นะครับยิง 1 อย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัว 270 Stradivarius ที่เอาไว้ยิงเริ่มต้นเนาะ นะครับ 4-8 เหมือนกันครับคือหน้าตาการเล่นสายฟรีเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ยผมว่าปืน 270 เนี่ยคือได้ใช้บ่อยที่สุดแล้วครับรองลงมาก็ปืน 243 ใช่ไหมครับเราจะเห็นการจัด loadout คือยิง 4-8 ตัวนี้นะครับ 270 เนาะเอาไว้ยิงพวกกวาง white deer red deer fallow deer ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัวนี้เอาไว้ยิงพวกred fox coyote ใช่ไหมครับตัวเล็กๆนะแล้วก็เป็นปืนลูกซองเนี่ยเอาไว้ยิงนกใช่ไหมครับ แต่มีปัญหาคือตัวระดับ8นะครับถ้าจะเห็นว่าตัว 270 Stradivarius เนี่ยยิงมูสได้นะครับก็จริงนะครับยิงพวก อะไรนะหมีได้ก็จริงนะครับแต่จะตายยากหน่อยใช่ไหมครับเพราะนั้นเราต้องเล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถึงจะปลดล็อกตัวที่เป็นปืน 7 มม ตัวนี้ได้นะครับเพื่อเอาไว้ยิงหมีใช่ไหมครับหรือว่ายิงมูสใช่ไหมอ่ะแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับยิงหมีก็ยิงมูสมาผมจะพาไปดูนะครับว่า2ปืนนี้เนี่ย ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ตัว 7 มม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 36,000นะครับก็คือเล่นได้สักพักหนึ่งเนี่ยเก็บเงิน 36,000 มาซื้อก็เป็นปืนที่ดีนะแต่ว่ายิงแค่นัดเดียวใช่ไหมครับ คุณจะต้องเลือกระหว่าง 7 มม กับตัว 338 ใช่ไหมครับตัวนี้นะ 338 60,000 นะครับ 2ปืนเนี้ย ผมว่าแนะนำซื้อ 7 มม ก็พอนะครับ 338 ตัวนี้มันแพงไป 60,000 เนี่ยเราไม่มีเงินซื้อหรอกนะครับ ซึ่งมันแรงก็จริงนะครับแต่ 7 มม ก็ยิงได้อยู่ดีคราวนี้พอปืนพวกนี้มันยิง 7-9 ใช่ไหมครับ อีกตัวหนึ่งที่ยิงได้คือตัว handgun นะครับตัวนี้ handgun นะตัว 454 ตัวนี้นะครับซันเบิร์กเนาะยิง 7-9 ได้เหมือนกันครับก็คือจะมีตัว 3 ตัวนี้ให้เลือกใช่ไหมครับสำหรับฟรีแต่นะครับต้องบอกว่าตัว 338 เก็บเงินซื้อ 60,000 ยิงได้ 1 นัด ตัว 7 มม เก็บเงินซื้อ 36,000 นะครับ เหมือนกันยิงได้ 1 นัดเหมือนกันนะครับมันก็เลยมีปัญหาในการยิงระดับ 7-9 ใช่ไหมครับ หน้าตา loadout เป็นแบบนี้นะครับ งั้น 7-9 เนี่ยปัญหาที่เราจะแก้ได้ดีที่สุดก็คือตัว Power Pack UC Power Pack เนี่ยจะได้ปืนมาทั้งหมด 3 กระบอกนะครับจะมีตัว Suzuki 338 นะครับจะมี Malmer 7 Magnum เหมือนกันเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับแต่มี 3 นัดเนาะแล้วก็มี 308 ให้ด้วยนะครับก็จะให้ปืนทั้งหมดมา 3 กระบอกใช่ไหมครับมี Suzuki ตัวนี้นะครับ 308 มี 5 นัดนะครับยิง 7-9 แรงมากๆนะครับแล้วก็มี7มอมเมอร์เหมือนกันนะครับจะเหมือนตัวฟรีเลยให้มา 3 นัดนะครับแล้วก็ตัว 308 นะครับเหมือนกัน 2 ปืนเนี้ยเลือกเอาปืนใดปืนหนึ่งนะครับแล้วแต่ชอบนะเอาเดียวพอนะครับเพราะเรามีซูซูกิแบกอยู่แล้วเนาะคราวนี้เรามาดูกระสุนของตัวซูซูกินะครับคุณจะเห็นได้ว่ากระสุนมันเนี่ยยิง 7-9 นะครับ แรงระเบิดอยู่ที่ 16 นะครับแรงเจาะ 45 อันนี้คือหมายถึงตัวที่เป็นตัวเจาะนะแต่ถ้าคุณยังไม่มีตัวเจาะเนี่ยตัวเริ่มต้นมันก็จะระเบิด 68 เจาะ 22 ครับคือเพียงพอนะตัวนี้นะครับยิงพวก ควายไบซันอะไรสบายเลยนะครับ เนาะส่วนตัว7มมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว7มมนะก็คือเจาะ 40 ระเบิด 12 ใช่ไหมแต่ถ้าเริ่มต้นเนี่ยก็เหมือนกันครับระเบิด 53 เจาะ 20 คล้ายๆกับตัว338ใช่ไหมแต่มันจะหน้าที่มันจะ drop ลงมานิดนึงแปลว่าอะไรแปลว่าตัวนี้มันยิงหมีได้สบายครับแต่มีปัญหาเรื่อง move นิดหน่อยนะนิดหน่อยไม่มากนะครับแรกๆนะแต่ถ้ามีเจาะแล้วก็จบนะครับเรื่องเงียบเนาะ308 เหมือนกันนะครับปืนนี้ นี่ก็เหมือนกันนะครับเอาไว้ยิงพวกกวางธรรมดานะครับเช่น white deer red deer ไม่เกินนี้นะครับซึ่งระดับหมีเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่มันก็ยิงได้นะตายอยู่ดีถ้าแม่นนะครับตายอยู่ดีเนาะแต่ผมไม่แนะนำว่าสัก red deer ก็พอแล้ว16ก็พอแล้วนะครับสำหรับปืนนี้เนาะ นะครับก็เลยคุณจะเห็นว่าตัว DLC Power Pack เนี่ยจะตอบโจทย์ในเรื่องเริ่มต้นนะครับงั้นการจัด loadout จะเป็นแบบนี้นะครับ308แบก7-9ครับ7มอมเมอร์เนี่ยเอาไว้ยิง 4-6 นะครับแล้วก็243ปืนฟรีเริ่มต้นใช่ไหมครับ เหมือนเดิมนะครับแค่คือตัวนะครับตัวนี้ยิง1นะครับแล้วก็308เนี่ยเหมือนกันนะครับยิง 4-8นะครับคุณจะเห็นหน้าตา loadout แบบนี้ซึ่งจะทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้แบบสบายแล้วก็คุ้มมากๆนะครับ DLC เดียวตอบโจทย์ในการเล่นทั้งหมดเลยครับถือว่าดีที่สุดแหละผมแนะนำตัวนี้นะ ต่อไปผมจะทดสอบเรื่องปืนตัว ฟรีให้ดูนะครับ ในเมื่อเราจะยิง red deer เนี่ยครับ choice เราจะมีเรื่องของ7มมให้เลือกใช่ไหม นะครับตัว7มมให้เลือกใช่ไหมครับแล้วก็ตัว270ตัวนี้ครับ Star v i l เนาะ คือ2ตัวนี้เป็นปืนฟรีเราสามารถใช้ตัวไหนก็ได้นะครับในการยิง red deer นะครับแต่ถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราเริ่มต้นจริงเนี่ยเรายังไม่มีปืนเนี่ยก็ใช้270แบบนี้ยิงได้นะผมจะยิงให้ดูนะครับตัวนี้ กับ270ยิงตัว red deer ตัวนี้นะครับ ระยะเนี่ยสวยแล้วจะลองยิงเข้าไปที่สัก lung shot เดียวเนาะ ครับ เห็นไหม นี่นะ มันก็จะมีการเจ็บแล้วก็ เลือดไหลแล้วก็ตายนะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลานิดหนึ่ง ครับอันนี้คือปืนเริ่มต้นนะครับปืนฟรีเนาะใช้เวลาตามนิดนึงครับมันก็ไม่ได้แย่หรอกนะครับแต่หมายถึงว่ามันก็เสียเวลานิดๆหน่อยๆในการเดินเนาะ รอยเลือดที่เราเจอตรงนี้นะครับยิงมาตรงนี้นะ มีเดียมโอ้แรงอยู่นะเนี่ย <laughs> เจ็บปวดอยู่นะครับ โอเค วิ่งได้ไม่ไกลเท่าไหร่ มีเดียมนะครับ มาดูรอยกระสุนนะครับ เห็นไหมนี่ 270 Stradivarius นะครับ ตัวเจาะเนาะโพลิเมอร์นะครับ ยิงเข้าไปที่ 1 ปอดนะครับ ก็กระสุนแรงพอที่จะเจาะเข้าไปที่ตับไปด้วยนะครับ ก็เลยตายนะ แรงมากๆนะครับ quick kill ได้ไหมได้ 67% นะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะ 67.78% ใช่ไหมครับ นี่สำหรับปืน Stradivarius นะครับ ต่อไปผมจะลองอีกปืนหนึ่งให้ดู ต่อไปผมจะลองใช้ปืนตัว7 มม นะครับ ตัวนี้นะแมกนัมนะครับ เป็น single shot ยิงได้ดีมากๆปืนหนึ่งในเกมนะครับ แต่ว่าสายฟรีเนี่ยจะมีแค่นัดเดียวเนาะ ผมจะลองเอาปืนนี้ยิง red deer ดูนะครับ ระยะสวยแล้วนะครับตรงนี้นะ1ปอดพอนะครับ เห็นไหม ปืนนี้ถึงแรงมากๆใช่ไหมครับ นัดเดียวเนี่ยสามารถล้มพวกไบซันได้เลยนะครับ แล้วเวลาเรายิงพวก red deer เนี่ยสังเกตว่าเขาเดินไม่ไกลเลยนะครับ ตรงนี้คือจุดที่เขายิงนะ โดนยิงนะครับ ตรงนี้คือจุดที่ล้มนะครับ ถือว่าใกล้มากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแผลกัน นี่รอยแผลนะ vital hit just now นะครับ วิ่งมาถึงตรงนี้ ไม่กี่ก้าวก็ล้มแหละ ตรงนี้ดูแผลหน่อยได้ไหม เป็น high เห็นไหม <laughs> ถ้าเป็น 270 เนี่ยจะเป็น medium นะครับ แต่ถ้าเป็น 7 มม เนี่ยจะเป็น high นะครับ เลือดออกเยอะมากๆนะ ก็ดูแผลนะครับ เข้าไปที่ 2 ปอดเลย แต่ว่าเป็นกระสุนเจาะนะครับ คือ 150 เมตร กระสุนเจาะถึง 2 ปอดได้เลยนะครับ ก็แรงมากๆนะ ล้มไปเลยนะครับสำหรับปืน7 มม แมกนัมนะครับ มันก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมปืน 7 มม ตัวเนี้ยถึงสำคัญนะครับ ถึงน่าเล่นนะครับ ในการยิง4-6 เนาะ เห็นภาพไหมครับ ต่อไปผมจะพาไปลองตัวที่เป็น 338 Ring Master นะครับ กับสัตว์ระดับ 8 เป็นมูดละกันนะครับ จะได้เห็นภาพเนาะ มาผมพาไปดูนะครับ ต่อไปผมจะลองตัว 338 ตัวนี้นะครับ Ring Master นะ ปืนฟรีเหมือนกันนะครับ เก็บเงินซื้อ 60,000 เนาะ ยิง 7-9 นะครับเพราะผมจะลองยิงมูดให้ดูนะครับ ระยะประมาณ 150 ครับ เราเล่นไปที่ lung shot ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากแม่นก็หัวใจแต่ผมจะลอง lung shot ก็พอนะครับ จะได้เห็นภาพว่าการเดินของวิ่ง ของมูดเนี่ย เวลาโดนกระสุนตัวนี้แล้วเนี่ย จะวิ่งประมาณไหนนะครับ เป็นไง แสดงว่าโดน 338 นะครับ ปืนที่แรงที่สุดของสายฟรี ครับเห็นไหม ว่าเขายังเดินตั้งนานนะครับกว่าจะตาย นะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้มันไม่ติดกิ่งมะเขือเนี่ยป่านนี้วิ่งไปไกลกว่านี้อีก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูแผลนะครับ รอยเลือดอยู่นี่นะ vital hit just now นะครับ จะเห็นการวิ่งแล้วก็เสียเลือดของกวางมูสใช่ไหมครับ แต่เขาวิ่งมาติดกิ่งมะเขือเนี่ยผมก็เลยมองไม่เห็น ก็ไม่เป็นไรนะดูศพเลยแล้วกันเนาะ นะครับ ไปดูที่แผลเนี่ยจะเห็นได้ว่าปืน338เนี่ยนะครับต่อให้ยิงประมาณ150เมตรนะครับแบบ play safe นะคุณดูกระสุนนะครับมันเจาะได้แค่ปอดเดียวนะครับปอด2ไม่ได้นะครับ เกมนี้ไม่มีปืนไรเฟิลตัวไหนเจาะปอดมูส2ปอดได้เลยนะครับจะมีแค่ตัวธนู นะครับไม่ก็ตัวซันเบิร์กเท่านั้นนะครับที่สามารถเจาะ2ปอดได้นะครับปืนไรเฟิลที่ผมเห็นเนี่ยส่วนมากก็เจาะได้แค่ปอดเดียว ยกเว้นว่าคุณอาจจะจับจ่อนะครับจับจ่อประมาณสัก40เมตร50เมตรอะไรแบบนี้อาจจะถึง2ปอดนะครับแต่ตอนนี้ผมลองดูไม่มีปืนไหนเลยนะครับยิง150เมตรเข้า2ปอดเนาะอันนี้แรงสุดในเกมนะครับแต่ส่วนที่เป็นตัว Range Master เนี่ยมันยิงได้แค่นัดเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นตัวซูซูกิเนี่ยมันมีถึง5นัดนะครับก็สามารถที่จะ เบิ้ลช็อตได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะยิงแบบพลาดๆเนี่ยก็สามารถที่จะโหลดกระสุนแล้วยิงต่อเนื่องได้เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นตัวฟรีก็จะไม่มีให้แก้ตัวนะครับส่วนคิวไม่ได้อยู่แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นคลิปรีวิวระหว่างปืนฟรีในเกมนะครับกับปืน DLC เนาะถ้าเราใช้สายฟรีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ยิง 7-9 ด้วยตัวปืนนี้นะครับยิง 4-6 ด้วยปืนนี้นะครับยิง 2-3 ด้วยปืนนี้แล้วก็ยิง 1 ด้วยปืนนี้นะครับแต่ถ้าเราใช้ตัวที่เป็นDLC นะครับ Power Pack ก็หน้าตา loadout จะเป็นแบบนี้นะครับซูซูกิปืนแรกนะครับ 7-9 เนาะ7 มมแมกนัมนะครับ 4-6 นะครับ2 3เหมือนกันปืนฟรีเหมือนกันนะครับแล้วก็คิกทัวร์เหมือนกันนะครับแบบนี้เนาะ นะก็จบแล้วครับกับคลิปรีวิวหรือว่าแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้แบบฟรีก็จริงนะครับแต่อยากจะซื้อ DLC ปืนสักอันหนึ่งปืนไหนที่คุ้มที่สุดเนี่ยก็ยกเป็น Power Pack แล้วกันนะครับปืนเดียวเสียทั้งเกมแน่นอน เจอกันทุกคนคลิปหน้า สวัสดีนะครับบ๊ายบาย